กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เรามาอยู่กับ ผมเอง เรามาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วแล้วนั่นมันตัวอะไรเนี่ย ม้าโครงกระดูก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งนะไม่งั้นเรา จะตาย โอเค ซึ่งถามว่าผมอยู่ที่ไหนเหรอ อันนี้เป็นจุดที่ผมขุดมานะ มันไกลมากเลย น่าจะห่างจากบ้านเราไกลเลย เดี๋ยวเราลงไปกันเลย คือทางนี้ใช้เวลาทำ ไม่ค่อยนานมากแต่ก็ พยายามทำให้มันเสร็จๆไปรอเพื่อจะได้ถ่ายคลิปนะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีรอยขุดพวกแร่อะไรไปด้วย บอกเลยว่า ผมได้ทำการเจอถ้ำด้วย มันเป็นแบบว่าถ้ำน้ำ น่าจะใช่ เนี่ยถ้ำน้ำ แต่ผมก็ไม่สนใจผมก็ ขุดขึ้นไป เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างเลย ผมว่าจะใน EP เนี่ยเราจะทำฟาร์มปั๊มลาวา เพราะว่าเราก็ต้องใช้ลาวา ซึ่งทางที่ผมขุดมามันก็ ไกลพอสมควรเลยนะ เพราะว่าผมก็จะขุดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นทางขึ้นนะ เพราะว่า ผมอยากเจอหมู่บ้าน ก็เลยขุดไปดูเพื่อจะเจอนะ แต่ก็ไม่เจอ เจอแต่ป่าแล้วก็ม้าโครงกระดูก ถ้าผมเข้าไปผมได้ตายแน่นอน โอเค จากคราวที่แล้วที่เราขุดไปแล้วก็ได้แร่ใช่ปะ ผมไม่แน่ใจว่า ผมไม่แน่ใจว่า หิน ที่เราขุดมาเนี่ยมันจะ เอาไปสร้างฟาร์มปั๊มลาวาได้หรือเปล่า นี่นะ หินที่ผมขุดมาได้ประมาณสักหนึ่งหินไม่ใช่ดิหินสีดำผมขุดมาได้ประมาณสัก ได้เยอะอยู่ว่าได้1 2 3 4 5 6 7 8 8 stack ไม่ใช่ดิ7 stack กับ27อัน ส่วนหินปกติก็1 2 3 4 4 stack กับ4อันแล้วก็ ก้อนกรวดอีก37อันแล้วก็ redstone 37อัน โอเคเอามา เดี๋ยวเราจะทำการ พาทุกคนไปดูสิ่งที่เราได้ทำไปก่อนผมถ่ายคลิปนะ ซึ่งที่ผมสร้างไปก็ไม่มีอะไรมากนะ ซึ่งถามว่าที่คือตอนที่ผมขับปั่นจักรยานจากการกลับเนี่ย มันก็มีน้องถามว่าผมเนี่ยลงคลิปบ่อยไหมก็ไม่ใช่ดิ ถามเกี่ยวกับเรื่องเรียนผมก็ได้บอกไปว่า เขาอยู่ดีๆก็คุยเรื่องช่อง YouTube ผมก็เลยบอกไปว่า วันนี้เนี่ยจะไลฟ์สดแต่ก็ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าผู้ติดตามไม่ถึง50คน ถึงไลฟ์สดไม่ได้นะ เพราะว่าแอปมันบอกว่าต้องมีผู้ติดตาม50คนขึ้นไปก่อนถึงจะไลฟ์ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยที่กด Subscribe ก็ย่อมาจากกดติดตามนั่นเอง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูฟาร์มผึ้ง ซึ่งฟาร์มผึ้งเนี่ยผมปรับเปลี่ยนใหม่โดยใช้ piston เพราะว่าผมลองไปดันในโหมดครีเอทีฟแล้วปรากฏว่ารังผึ้งมันไม่พังนะ นี่ไงผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นรูปแบบแบบนี้แล้ว มันก็จะสวยงามเป็นพิเศษ ใช่ เดี๋ยวเราทำการไป ใช่กรรไกรอยู่ในตัวนี่หว่า กรรไกรอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าการที่เราเนี่ยทำฟาร์มผึ้งเนี่ยเราจะได้ฮันนี่ซึ่งผมต้องการเทียน นี่เราก็สามารถเอาเก็บเกี่ยวได้นะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เพราะว่า เราวางแคมป์ไฟไว้ด้านใต้มันอย่างเงี้ย วางแคมป์ไฟไว้มันก็เลยเป็นอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บผลผลิตอีกอันหนึ่งดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเก็บขยัน ทำเล่นเยอะๆก็จะ ได้รังผึ้ง ก็จะได้ฮันนี่เยอะๆเลย เดี๋ยวผมก็ต้องไปหากระจก มาคราฟเป็นขวดน้ำเพราะว่าเราเนี่ยจะเก็บทำเป็นบล็อก ฮันนี่ส่วนไอ้นี่ก็คือยังไม่เป็นสีเขียวนะ ต้องรออีกนานอ่ะคือเราต้องออนเกมไง เพื่อให้มันอันนี้นะ ให้มันอันนี้ได้คือทำให้มันเนี่ยขึ้นสนิมเราต้องเล่นเกมไปครั้ง เราต้องเล่นเกมเอาง่ายๆเดี๋ยวเราทำการเผาเหล็กแล้วทำไมเรากดเข้าอย่างนี้เนี่ย เราก็มีเหล็กอยู่แล้วนี่นาเดี๋ยวเราก็ เผาเหล็กที่ยังไม่ได้เผาเข้าไป ไอ้เจ้าถัง ไอ้เจ้า ถังที่เอาไว้เก็บ ของอะไรพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้ อะไรบ้างนะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมทำสิ่งนี้ บันได เดี๋ยวของพวกนี้มันเป็นขยะนี่นะ ต้องแยก ลาวา แล้วก็นอน นอนบ่อยมากเลยเวลาเปิดคลิปปุ๊บต้องกลางคืน ส่วนชุดเกราะเราก็อย่าเพิ่งทำให้มันครบเถอะเพราะว่า เปลือง เราเอาไปทำเจ้านี่ ถ้าเรามีเจ้านี่เราก็คือจะปั๊มลาวาได้แล้วว่ามาทำไมผมจะทำโต๊ะเอ็นชาร์ดใน EP นี้ ซึ่งเราก็ต้องลงไปตามหาลาวากันอีกแล้ว ใช่ผมต้องลงไปตามหาลาวาแต่ผมต้องทำจุดที่เอาไว้สร้าง ฟาร์มอันนี้ก่อน ซึ่งฟาร์มของผมเนี่ยจะไม่ใหญ่แล้วกันเพราะว่าเรามันยังไม่มีเหล็กนะนี่ไงตรงนี้แหละที่ผมเตรียมพื้นที่ไว้ ก็วางไอ้นี่ไปเลยเดี๋ยวเราลงไป หาลาวาเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่หาเจอเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้คลิปมันจะได้ไม่ยาวนานนะ โอเคฟาร์มของเราก็จะ ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่า กว่าผมจะหาลาวามาได้2ถังเนี่ยก็นานอยู่นะ ซึ่งการที่ผมคราฟแบบนี้เนี่ยเปลืองเหล็กมากเพราะว่าผมต้องระหว่างหาเนี่ยผมก็ไปขุดเหล็กด้วยแล้วดูฟังเสียงเนี่ย เป็นเสียงเหมือนลาวาหยด แล้วอีกนานไม่กว่ามันจะเต็ม ก็ต้องรออีกนานเลยล่ะ คือมันก็หยดไวเหมือนทุกคนเหมือนกันนะ อู้ดูนั่นสิ มองไกลๆนั่นก็เราก็จะเห็นรังผึ้งจากฟาร์มต้นไม้ฮออีกแล้ว ซึ่งรอบนี้มาแบบเนี้ยแบบมาแบบสูงด้วยแฮะ เอาง่ายๆคือ ต้นไหนที่มีรังผึ้งอย่างนี้เนี่ย ผมก็จะไม่ตัดแล้วกัน ก็คือเหมือน ตัดนั่นแหละ แต่แค่ว่าก็คือ เราก็จะไม่ทุบรังผึ้ง เพราะว่าทุบไปว่าก็เปลืองรังผึ้งเปล่าๆไหนๆมันก็เกิดไปแล้วเดี๋ยวเราตัดไม้เลยแล้วกัน เพราะว่าที่ผมเอามอดตัดไม้ออกก็เพราะว่า บ้านถ้าเราสร้างบ้านเป็นไม้ทั้งหลังเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยเราเผลอไปตัดไม้หรือว่าทุบอะไร มันจะหายพืช เอาง่ายๆคือหายพืชหมดเลย โอเคไหนๆเราก็มี Sticky Piston อะไรเนี่ย เดี๋ยว เราขอคราฟปุ่มก่อน เพราะว่าผมจะลองดันดูไง เพราะว่ามันดันได้อยู่แล้ว เอาปุ่มมา ปุ๊บ เราต้องระวังด้วยนะพิถีเราต้องพิถีพิถันมากเลย เพราะว่าเราอาจจะเผลอทุบรังผึ้งโดยไม่ตั้งใจได้ ปุ๊บ ก็กด นี่ ทีนี้เราก็จะขยับรังผึ้งได้ เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันอันนี้ได้ เอา พิสตันมาก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอไป ทำการเผาถ่านแล้วก็ทำการ เอาสร้างแคมป์ไฟแล้วก็ค่อยไปดูบ่อลาวา ว่ามันได้เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าผมอยากได้โต๊ะเอ็นชาร์จมาก ถามว่าเอาหนังมาจากไหนเหรอฆ่าวัว เพราะว่าเรามีฟาร์มวัวแล้ว วัวในเกมนะไม่ใช่วัวในชีวิตจริง เผาถ่านก่อน เอาเราก็มีถ่านแล้วนี่ โอเค ครับ นี่เราก็จะได้แคมป์ไฟ จากนั้นเราก็ เอาเหล็กออกมาก่อน เพราะว่าเราจะต้องเอาเหล็กเผา อันนี้คือเหล็กอันที่ผมเหลือนะ ส่วนในอันที่ผมเอาไปขายพวกนั้นก็คือ อันที่หามาจากถ้ำคือ แยกมานะ คือแยกออกมา แล้วก็เอา ถ่านใส่ แล้วก็ขวาอันนี้ ไปเอาแคมไฟไปวาง หนูรู้แล้ว แคมไฟไปวาง ฟาร์มรังผึ้งนี่คือกระจายไปเรื่อยๆกระจาย แต่รูรังมันตรงไหน ทางเข้ามัน อ๋อ ตรงนี้ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ดอกไม้ก็วางไป ตรงนี้จะเป็นแบบโซนธรรมชาติมาก เดี๋ยวเราไปคราฟอะไรนะ ขวดน้ำ เพื่อจะเอาไปตัก น้ำผึ้ง เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมเห็นรังผึ้งมันเต็มแล้ว เพราะว่าผมจะลองคราฟ บล็อกรังผึ้งดู โอเคคราฟมาแค่นี้ก่อน เพราะว่า ในอนาคตผมจะสร้างดินแดนขนมหวาน แต่คุณไม่น่าจะได้สร้างตอนนี้หรอก ปึ๊บ นี่ไงได้แล้ว แล้วเราก็เก็บไว้ เดี๋ยวที่อันนี้ได้ยัง ยังนะ ดอกไม้ที่คือวางไว้เพื่อให้ ผึ้งมันตอม กันไกรเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน copper ก็วางไว้อย่างนี้แหละ ในคลิปนี้เราก็แค่ต้องรอให้ลาวามันตรงนี้มันไหลเอง เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าลาวาเราได้ยัง ยังไม่ได้เลย โอ้เสียง คือด้านบนนี้ก็เป็นลาวานะ แต่ทำไมลาวามันลงช้าจัง ถามว่าผมต้องรอไหมที่จริงผมก็แค่เข้า Nether ไปตักลาวาออกมาที คือที่จริงเราไม่ต้องแบบ ปั๊มลาวาก็ได้นะ เข้าไปใน Nether ปุ๊บก็ตักมาก็ได้ แต่นั่นแหละครับ เราต้องทำสร้างฟาร์มไว้เพราะว่าเราจะได้ตักง่ายๆ แล้วก็สกิปปี้วิตันเอาไว้ในตัวเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปเข้า Nether กันเลย เมื่อกี้นี้เราถังน้ำไว้ไหนว่า ใช่ ถังน้ำผมทำหาย จะต้องไปทำถังน้ำใหม่อีกแล้ว ถังน้ำ ทำหายตลอดเลย นิสัยจะเหมือนพี่แทงแล้วเนี่ย ทำถังน้ำหาย น่าจะเผาเสร็จแล้วมั้ง นี่ไงเผาเสร็จแล้ว ครับมาเลยปุ๊บ โอเคครับมาแค่ถังหนึ่งก่อน ถ้าสองถังน่าจะไม่ไหวอ่ะ เก็บเหล็กไว้ ทำชุดเกราะด้วย ฟาร์มอ้อยของเราก็ผลผลิตดีนะ เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บ โอเสียง โอเคกว่าที่ผมจะหลุดออกมาได้ผมก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือ แอปโปรแกรมนะก็นั่นแหละครับ ที่คลิปที่แล้วมันมีปัญหานะคือมันอัดไม่ได้ โอเคก็คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าเห็นพี่แอดเอ็นชาก็อย่าดราม่าแล้วกัน แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เย่